Korean som det var jättespännande och vill inte ha. Hoppas. Jag vill att det ska se svärdet.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทักทายแล้วก็ล่ำลากันท้ายคลิปทีเดียวเลยนะคะนี่แหละค่ะหนึ่งวันหลังจากวันขึ้นปีใหม่ ของครอบครัวเรานะคะตื่นเช้ามาลูกสาวก็ขอให้ ก่อเตาผิงค่ะปิ้งมัสเมลโล่นะคะเพราะว่าเขาอยากทานมานานแล้วนิวก็ยังไม่มีเวลาก่อเตาผิงแล้วก็ช่วยเขาปิ้งให้เขาทานนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นนิวก็เก็บของทำความสะอาดบ้านค่ะแล้วก็ร่วมกิจกรรมครอบครัวเล่นแบบยังไงอะเล่นไพ่กันแบบเล่นไพ่แบบจับฉลากตามในคลิปที่นิวลงไปนะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยมื้อเย็นค่ะมื้อเย็นง่ายๆไก่ที่เรามีผักทั้งหมดที่เรามีแล้วก็มาประยุกต์ใช้นะคะซึ่งนิวช่วงคริสต์มาสแล้วก็ก่อนปีใหม่นิวซื้อ ของตุนเอาไว้เยอะค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่จะต้องเคลียร์ตู้เย็นค่ะเพราะฉะนั้นมีอะไรนิวก็มาผสมผสานแล้วก็ประยุกต์ทำเป็นกับข้าวนะคะก็ อย่างภาพก็ออกมาตามที่เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะไก่อบสารพัดนึกค่ะก็ทานคู่กับมันฝรั่งแล้วก็ครีมซอสค่ะซอสครีมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆนิวต้องขอจบคลิปนี้แล้วนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกัน ทุกท่านนะคะและนิวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ เข้ามาติดติดตามช่องเราทางช่อง Wik Story นะคะนิวก็เหมือนเดิมค่ะช้าแต่ชัวร์นิวก็จะไปทักทายเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะตาม ช่องต่างๆที่ติดตามนิวเช่นกันนะคะอาจจะช้าหน่อยอาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์แน่นอนค่ะนิวรับปากนะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ต้อนรับ ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะวันที่หนึ่งมกราคมเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆต้องไปแล้วโชคดีนะคะเฮงๆค่ะ ปังๆนะคะขอให้คลิปปังกันทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย